สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีใช้ Turtle Editor ในการสร้าง grid กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะรับค่าจากผู้ใช้นะครับว่า grid เราเนี่ยจะขนาดเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็สกรีนเราเนี่ยคือที่สร้าง grid เราขนาดเท่าไหร่นะครับ เราจะใช้คำสั่ง build dialog นะฮะ ในการรับค่า input จากผู้ใช้นะครับ เราก็ต้องสร้างตัวแปรนะฮะ ขึ้นมา ซึ่งเราจะใช้ชื่อว่า screen size นะครับ สังเกตนะครับ เราใช้ underscore ในการคั่นระหว่างคำนะฮะ <coughs> screen size เนี่ยคือตามชื่อบอกนะฮะ รับ ขนาดของ grid โดยรวมนะฮะว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ เราตั้งชื่อว่า screen แล้วกันนะครับ นี่คือชื่อของตัว dialog box นะฮะ ส่วนตัวนี้คือตัวข้อความนะฮะ เราจะใช้ง่ายๆ input screen size นะครับ แล้วเราก็ทำอย่างเดียวกันนี้นะฮะ เราสร้าง variable อีกตัวนึงขึ้นมานะฮะ เราให้ชื่อว่า grid size แล้วกันนะครับ เราก็ ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ ใช้ dialog เหมือนกันนะครับ grid แล้วกันนะครับเอาง่ายๆ อ่ะเราได้ค่า input เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไป <coughs> เราก็จะใช้ค่า input เหล่านี้มาลากเส้นสร้างเป็น grid นะฮะ คราวนี้ grid เนี่ยจะต้องลากเส้นยังไงให้ได้ grid นะฮะ วิธีง่ายๆก็คือลากเส้นตั้งกับเส้นนอนนะฮะ จะลากเส้นไหนก็ได้นอนก่อนตั้งก่อนก็ได้นะฮะ เราจะลากเส้นนอนนอนก่อนแล้วกันนะฮะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่า จะต้องลากเส้นเนี่ยกี่เส้นนะฮะ ซึ่งลองคิดดูนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่า screen size เราเป็นร้อย grid size เราเป็นสิบ นะฮะ เราก็จะมีตำแหน่งของ grid ตั้งแต่ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะฮะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งนะฮะ ก็เห็นว่าถ้าเราเอา screen size หารด้วย grid size เนี่ยนะฮะ แล้วเราบวกอีกหนึ่งถึงจะได้จำนวน grid ทั้งหมดนะฮะ คราวนี้ในตอนนี้เนี่ยเราก็เอาอย่างง่ายๆก่อนแล้วกัน สมมติว่าเราใช้สร้าง grid ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ เอา screen size ซึ่งเป็น ค่าเดียวนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นสองค่าก็ไม่ยากนะฮะใช้หลักการเดียวกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็จะต้อง repeat ใช่ไหมฮะ ต้อง repeat เมื่อกี้ repeat กี่ครั้งนะครับ ก็เราใช้ operator นะครับ แล้วก็ซ้อนด้วย operator อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ใช้ variable ของเรานะฮะ screen size คราวนี้เนี่ยสมมติว่า user ใส่ค่าที่ลงตัวมานะฮะ ถ้าไม่ลงตัวนี่ต้องมีการ หารแล้วปัดเศษ แต่ว่า ก็ลองไปคิดกันเองว่าทำยังไงนะครับ คลิปนี้เราจะทำแบบลงตัวแล้วกันนะฮะ ก็ screen size หาร grid size นะฮะ บวกหนึ่ง ก็ได้จำนวน grid ทั้งหมดนะครับ อันนี้อ่ะแล้วข้างในต้องทำอะไรล่ะ ข้างในเราก็ต้องมีการ ลากเส้นตั้งกับเส้นนอนนะฮะ คราวนี้เราจะใช้ repeat แล้วลากเส้นตั้งทีหนึ่งแล้วค่อย repeat แล้วลากเส้นนอนอีกทีหนึ่งอาจจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราจะลากสร้าง variable อีกตัวนึงขึ้นมานะฮะ เอาชื่อง่ายๆแล้วกันชื่อ n นะครับ ซึ่งคือจำนวนครั้งที่เราจะสร้างจะลากเส้นนี้นะฮะ แล้วก็ set n to ไอ้ค่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อ่าโอเค ฉะนั้นเราก็ repeat n ครั้งก็จะง่ายหน่อยนะครับ อ่ะคราวนี้คำถามต่อไปคือ เราจะสร้าง grid ที่อยู่บนกลางจอหรือเปล่า เอาแบบง่ายๆก่อนละกัน เราสร้าง grid ที่เริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์นะฮะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาถ้าเคยจำกันได้ก็เราก็มีการบอกไปแล้วว่าระบบพิกัดเนี่ยตรงกลางจอนี่คือศูนย์ศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากการลากเส้นนอนก่อนละกัน เพราะว่า Turtle Editor เนี่ยมันเริ่มจากการนอนอยู่แล้วนะฮะทิศทางของมันนะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลย ตำแหน่งแรกก็คือเส้นล่างสุดนะฮะ แล้วก็ move forward move forward ไปเท่าไหร่ฮะ move forward ไป screen size นะครับ เสร็จแล้ว พอ move เสร็จเราก็ต้องทำอะไรฮะ ยกปากกาแล้วไปจดใหม่ใช่ไหมฮะ นั้นเราจะลืมนะฮะ ยกปากกาไม่งั้นเส้นมันจะเปรอะไปหมดนะครับ เราก็ใช้ pen up นะครับ เสร็จแล้วเรา move ไปไหนล่ะ เราก็ move ไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะฮะ เห็นว่าตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยเราต้องเก็บค่าตำแหน่งไว้เพื่อเราสามารถกำหนดตำแหน่งได้นะฮะ ฉะนั้นเราก็สร้างตัวแปรตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า pos แล้วกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก่อนเริ่มเนี่ยเราก็จะกำหนดให้ pos เนี่ยนะฮะ เป็นศูนย์ก่อนนะฮะ หลังจากทำเสร็จเราก็อัปเดตตัว pos ซะ นะฮะ increase increase เจ้า pos เนี่ยฮะ by grid size pos นี่คือตำแหน่งในแนวตั้งนะตอนนี้นะฮะ เป็นตำแหน่งในแนวตั้งนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ go to นะฮะ move to นะครับ อันนี้ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเราจะเปลี่ยนค่าแนวตั้งเพราะฉะนั้นค่าแนวนอนก็คือ x จะเป็นศูนย์นะฮะ ส่วน y เนี่ย เราก็จะให้มันเป็นตัว pos นี่แหละครับลาก variable มานะครับ โอเค ถ้าจะลอง run ดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไง แต่อย่าลืมนะฮะ เรา pen done นิดนึงก่อนจะจบนะครับ อ่ะลอง run ดูก่อนนะครับว่าจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ เพราะถ้าเกิดเราเขียนโค้ดยาวๆแล้วมันผิดขึ้นมาจะหาที่ผิดยากนะฮะ ก็เอาแค่นี้ก่อน ลอง run นะครับ อ่ะ screen size เอาง่ายๆร้อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ grid size เอาสิบลองดูนะครับ อ่า ไม่ได้ มันกลายเป็น float นะฮะ float เพราะว่าคำสั่ง get input number เนี่ย มันรับค่าเป็น float ก็คือเป็น อ่า เป็นทศนิยมนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากคำสั่ง ถ้าเราดูคำสั่งนี้ for count in range เนี่ย มันต้องการตัวแปรที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะฮะ integer นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็น integer ก่อน เห็นว่าจริงแล้วมันผิดคำสั่ง repeat นะฮะ ดังนั้นเราจะใช้ฟังก์ชันในการเปลี่ยน type เพื่อ convert เนี่ยนะฮะ convert convert ทั้งหมดเนี่ย to integer ก่อน อ่ะ ลองรันดูทีนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ กับ สิบ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันดูเหมือนจะลากได้ แต่เราลืมจดปากกากลับไปนิดเดียวเอง โอเค เราก็ไปใส่ซะนะฮะ pen down ก็คือพอเรา move เสร็จเราก็ pen down นะฮะเอาลองรันอีกทีมาอ่า เห็นว่ามันลากเส้น ถ้าลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เส้นนะฮะ ซึ่งจริงๆเราต้องการขนาดนี้พอดีนะฮะ โอเคไหมครับ อ่า แสดงว่าการลากเส้นในแนวนอนเนี่ยถูกแหละ ต่อไปเราจะลากเส้นแนวตั้งบ้างนะฮะ ก็จริงๆแล้วเกือบจะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ก็แค่ให้มันหันหน้าไปก่อนนะฮะ ให้ปากกามันหันไป หันทางไหนครับ เรา turn left แล้วกันนะฮะ ให้หันแนวขึ้นนะฮะ ฉะนั้นเราก็ rotate นะฮะ left นะครับ เก้าสิบ องศานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเหมือนเดิม คือเรา repeat เหมือนเดิมเลยนะฮะ เราจะเอาเนี่ยนะฮะ ช้างนี้มา copy นะครับ อ่า แล้วก็เลือกต่อเข้าไปนะฮะ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือแค่สลับ x กับ y นะฮะ เราก็จะสามารถทำงานได้แล้วนะครับ ก็ เปลี่ยน x เป็น post นะฮะ เป็น y เป็นศูนย์ลองเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้กริดมันเล็กไปนิดนึงมองเห็นยากฉะนั้นเอา สองร้อย แล้วกันนะ screen size นะครับ grid size ยี่สิบ นะครับ อ่า ก็ผิดอีกนิดนึงก็คือเส้นแรกเนี่ยมันวาดสูงไปนะฮะ แสดงว่าเราต้อง move ตั้งแต่ก่อนวาดเส้นแรกของอีกแนวหนึ่งนะฮะ ก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ move ไปที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับ อ่ะ คราวนี้น่าจะถูกแล้วนะฮะ ลองรันดูเลยนะครับ อ้าว ยังผิดอยู่นิดนึงคือตอนที่มัน move ตรงนี้ฮะ pen มัน down อยู่นะฮะ มันก็เลยลากเส้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็อ่า จริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีในการแก้นะฮะ ถ้าอาจจะแก้ง่ายๆแค่แค่สั่ง pen up ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทำงั้นก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะ move ไปตำแหน่ง จุดเริ่มต้นใหม่แล้วก็ใส่ pen up ก่อนนะฮะ แต่ว่าเราต้องใส่ pen down ใหม่นะฮะ pen up นะครับ แล้วก็สั่ง pen down อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะลองรันดู อ่า ถูกแล้วนะฮะคราวนี้นะครับ เห็นได้ว่าจริงแล้วเนี่ยอ่าเวลาเราทำงานกับโปรแกรมโดยที่มันมีการแสดงค่าแสดงผลเยอะนะฮะ เราก็สามารถดูได้ว่ามันผิดตรงไหน แล้วก็แก้ไขได้ ถ้าเรารู้ว่าเราโปรแกรมไว้ตรงไหนแล้วมันไม่ได้ตามที่ต้องการ มันอาการเป็นยังไงเราแก้ไขได้นะฮะ นี่ก็คือการอ่าเขาเรียก debug แก้ไขโปรแกรมนะฮะ โดยดูจากค่าที่แสดงออกของมันนะฮะ โอเค คราวนี้อ่ะ สุดท้ายก็เราก็ลองถ้าเราเปลี่ยนให้ grid เนี้ยมันไปอยู่กลางจอแทนนะฮะ แทนที่จะอยู่ในอันเรียกว่า quadrant ที่หนึ่งนะถ้าเป็นศัพท์คณิตศาสตร์นะฮะก็อยู่ทางมุมบนขวา อยู่ทางส่วนที่อยู่บนขวาของจอ เราอยากให้มันอยู่กลางจอเราทำยังไงครับ เราก็ต้องคำนวณตำแหน่งเริ่มต้นใหม่นะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ คราวนี้เริ่มต้นที่ไหนล่ะ เราจะใช้ตัว screen size นะฮะมาคำนวณตำแหน่งเริ่มต้นนะฮะ สร้าง variable อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ชื่อ begin pos แล้วกันนะฮะ โอเค คราวนี้จาก screen size ที่ได้มาเนี่ยนะฮะ แล้วก็หาค่า begin pos เราจะเอา screen size นะฮะ มาแล้วก็หารสองแต่ว่าเอาเป็นค่าลบนะฮะ เราเอา ศูนย์ ลบนะฮะ ต้องใช้ operator อีกนะครับ ก็คือเนื่องจากเราต้องการให้มันอยู่กลางจอนะฮะเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของมันต้องอยู่ทางซ้าย ครึ่งหนึ่งทางขวา เราก็ใช้ screen size นะฮะหารสองนะครับ แล้วก็ต้องการให้มันเริ่มต้นที่ตำแหน่ง position เป็นลบนะฮะเลยใช้ศูนย์ลบนะฮะ โอเคไหมครับ จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นการถ้าเราเขียนโปรแกรมด้วย text นะฮะเราสามารถใช้เครื่องหมายลบนำหน้าตรงๆก็ได้นะฮะแต่ในกรณีนี้เรา มันไม่มีให้เราก็เลยใช้เครื่องหมายลบเป็นอย่างนี้ไปแทนนะครับ อ่ะโอเค ก่อนจะเริ่มเราก็ต้องใช้คำสั่งไอ้ move to เนี่ยเสมอนะฮะ อ่ะเอาอันล่างก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ move to ตรงนี้นะครับ แล้วก็ move to ตัว begin pos นะฮะ แทนนะครับ ซึ่งเราต้องทำอย่างเดียวกันเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ ก็คือก่อนจะวาด grid แนวนอนก็ต้องทำอย่างเดียวกันนี้นะฮะ อ่ะอีกส่วนนึงก็คือตัว pos นะฮะ เราก็ต้องเริ่มที่ begin pos เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทุกที่ที่เราเจอศูนย์เนี่ยนะฮะเราก็เปลี่ยนเป็น begin pos ซะ นะฮะ เห็นว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวแปรเนี่ยเราต้องมานั่งคำนวณใหม่ตลอดเวลาก็จะ ทำให้โปรแกรมทำงานช้าลงโดยใช้เหตุ นั้นเราคำนวณ begin pos ครั้งเดียวก็ใช้ทั้งโปรแกรมเลยนะฮะอ่ะลองรันดูนะครับ ว่าจะได้ไหม อ่ะเราเอากริดใหญ่ขึ้นแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้อยู่กลางจอแล้วนะฮะมีพื้นที่เยอะขึ้นนะครับ ดูเหมือนจะดีนะครับ อ่า เห็นว่ามันผิดไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็คือ เหมือนกับเส้นแรก ของแนวนอนนี่มันหายไปนะฮะ ขาดไปเส้นเดียวก็แสดงว่าเราลืม pen down น่าจะประมาณนั้นนะครับ นะฮะ ก็คือว่าเนื่องจาก pen up ตรงนี้แล้วเราต้อง pen down ไปทีหนึ่งนะฮะ ก่อนจะ move ครั้งแรกนะครับ จริงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ pen down ในนี้ก็ได้นะฮะมันมีอยู่แล้ว pen down จ้ะ ส่วนข้างหลังเนี่ยลองทำอย่างเดียวกันนะฮะเปลี่ยน pen down เอาอันนี้มาใช้ เราจะไม่ต้องใช้ pen down หลายครั้งนะครับ อ่ะลองดู ก็ทำงานได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้สร้าง grid ขึ้นมานะฮะซึ่ง grid นี้เราสามารถกำหนด คือผู้ใช้งานนะสามารถกำหนดขนาดได้ว่าจะให้สกรีนใหญ่แค่ไหนแล้ว grid เนี่ยห่างกันแค่ไหนนะฮะเราใช้ตัวแปร screen size grid size นะฮะโอเคครับ อ่ะคราวนี้ก็เป็น challenge นะฮะก็อยากให้ลองคิดว่า ในงานที่แล้วที่เรามีการให้เต่าเนี่ยเดินกลับบ้านนี่ฮะคราวนี้งานนี้เนี่ยเราอยากลองให้เต่าเนี่ยอยู่ตรงจุดตัดของ grid นะฮะ ตัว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 กลางของเต่านะฮะอยู่ตรงจุดตัดของ grid พอดีนะฮะ แล้วบ้านเนี่ยก็อยู่กลางบ้านอยู่จุดตัดของ grid อีก grid หนึ่งนะฮะแต่สูงขึ้นมานะฮะ แล้วทำยังไงให้เต่าเนี่ยเดินกลับบ้านโดยเดินตามเส้นบน grid เท่านั้นนะฮะกลับบ้านได้นะครับ ก็ลองคิดกันดูนะฮะแล้วมาดูเฉลยกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ